สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่วัฒนธรรมบันเทิงนะคะ รายการที่เป็นประเพณีวัฒนธรรม คู่พี่น้องชาวไทยอีสานบ้านเฮานะคะ และก็สวัสดีครูดอยค่ะ
ครับสวัสดีสาวเพ็ญ
ค่ะ
ปกติรายการเฮาสิมา4 โมงแลงฮอด6 โมงแลงทุกมื้อจากจันทร์ถึงศุกร์แต่ว่ามื้อนี้เป็นมื้อแรกแห่งหมานอาจสิมา
ค่ะ สาน้อยหนึ่ง
สายจักหน่อยหนึง
จ้ะ
บ่แม่นน้อยหนึงดอกประมาณชั่วโมงหนึงนี่ล่ะ
<laughs> 1 ชั่วโมงเต็มๆนะคะอาจารย์
ในช่อง B Channel
ค่ะ แม่นค่ะ ต่อไปนี่นะคะ เดี๋ยวเอาเป็นว่าเฮาแนะนำโตกันก่อนนะคะ หลายคู่หลายคนก็อาจสิบ่ทันได้หูจัก มาปุ๊บส่งเสียงเป็นภาษาอีสานจ้อยจ้อยเลยกับครูดอยนะคะ
ครับ
ก็ในสมมุติว่ารายการเฮามาจังซี่นะคะ หลายคนเพิ่นก็อาจสิเบิ่งเบิ่งแล้วเพิ่นก็ว่าเอ๊ะมาปุ๊บนี่ส่งเสียงภาษาอีสานจ่อยๆนี่เว้าสู่พี่น้องเพิ่นฟังในอาจารย์จักหน่อย
ครับ มาจังใดนอว่าติ
จะมาจังใดเนาะจ้ะ
อ๋อก็มาตามกระแสลมนี่ล่ะท่านผู้ฟัง
<laughs> ตามกระแสลมพัดผ่านมานะจ๊ะ
ครับ ครับ ผู้ขากับคนซื้อล้านหน้านาซวยผสมเหล้าแกมเขมรดอยอินทนนท์คนวงการลูกทุ่งวงการหมอลำกะ
โอ้ หลายคนก็หูจักกันดีนะคะ ถ้าเอ่ยถึงในนามอาจารย์ดอยอินทนนท์นี่ก็ต้องนึกถึงการแต่งเพลงนะคะ แล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหานี่ทั่วประเทศก็ว่าได้เนาะค่ะอาจารย์
ก็มีแน่อยู่มั้ง
นี่ไม่ <laughs> ทำโตอาจารย์
สำหรับเจ้าก็เป็น
ค่ะ
พิธีกรที่มีซื้อมาพอมาหลายเติบประสถอสาวเพ็ญผู้ไทย ซึ่งมื้อนี้ผู้ขาสิมาโหนกระแสสาวเพ็ญแหล้วครับเผลอๆก็สิมีสาวนกมาร่วมแจม
จ้ะ <laughs> โอ้ เอาสาวนกมารวมแจมหมดที่ <laughs> แต่ว่ามื้อนี้นะคุยกันถือว่าเป็นการแนะนำก่อนนะคะ เหตุใดจึงใส่ชื่อว่าอาจารย์ดอยอินทนนท์อยู่ภาคเหนือบ่คะอาจารย์สงสัยเหลือเกินค่ะ
เหนือก็เหนือเขมร เหนือเขมร
<laughs> เหนือเขมรเอา
อยู่แถวสุรินทร์น่ะล่ะ
อ๋อ
แต่ว่าไปอยู่เหนือดนแล้วพอดีก็
ค่ะ
ชอบไปอยู่อำเภอสันป่าตองอยู่ไกลกับจอมทองซึ่งจอมทองเป็นที่ตั้งของดอยอินทนนท์
อืม อ๋อ
แล้วบัดนี้กับเช้าๆขึ้นมาพอตื่นขึ้นมาปั๊บแนมขึ้นไปนี่สิเห็นดอยอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มักก็เลยเอามาเป็น nickname เมื่อจะเกือบ40 ปีที่แล้ว
อ๋อมี
ครับ
ที่มาที่ไปของอาจารย์
มีที่มาที่ไปแล้วซื้อนี่พอตั้งปั๊บนี่นะพอตั้งแล้วปั๊บแล้ว
ค่ะ
เวลาเขามาหาอาจารย์ซึ่งอาจารย์ผมนี่คืออาจารย์พยงมุกดานะแต่ที่
ค่ะ อ๋อ
เขาวงการมาเพิ่นก็บอกว่าเปลี่ยนชื่อไม่แล้วเปลี่ยนชื่อไม่แล้วก็ขอให้เฮ็ดใจให้สูงสมชื่อเพิ่นว่าซั่นแล้วก็ขออวยพรให้มีโชคเพิ่นว่า
อ๋อดอยอินทนนท์นะคะ ค่ะคือสูงสมซื่อนั่นเอง แต่ว่าตอนนี้นะคะเว้าถึงนะคะหลายคู่หลายคนก็อาจสิสงสัยนะคะว่าเอ๊ะอาจารย์ว่าสันแต่งเพลงลูกศิษย์ลูกหากับทั่วประเทศนะคะ ตอนนี้นี่มีผลงานจังใดแน่นะคะ
อ๋อหลายหลายอยู่แล้วแต่ว่าเอาไว้หันก่อนก็แล้วกันเอาเป็นว่ามาคุยกันเรื่องรายการนี้ก่อนสำหรับมื้อนี้เนาะแม่นบ่ล่ะมื้อนี้เป็นวันที่1
ได้แต่งให้ผู้ใดแน่ จ้ะ แมนแมน ค่ะ
1มีนาคมแล้วก็เป็นวันหยุดชดเชยเด้
วันหลังจากที่มื้อวานนี่เป็นวันมาฆบูชา
ใช่ หยุดชดเชยก็คือหยุดชดเชยวันมาฆบูชาซึ่งเป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนาโดยเฉพาะยิ่ง
จะเป็น ค่ะ
ชาวพุทธศาสนิกชนเนี่ยถือว่ามื้อนี้เป็นมื้อสำคัญมื้อหนึ่งในรอบปี
แม่นจ้ะเพราะว่าหลายคู่หลายคนนะคะก็บอกว่ามื้อวานนี้ก็ได้มีโอกาสไปทำบุญตักบาตรตั้งแต่เช้าแล้วก็มื้อคืนนี้ได้มีโอกาสไปเวียนเทียนว่าซั่นละแต่ว่ามื้อนี้นะคะครูดอยและสาวเพ็ญนี่ก็มีโอกาสได้มาเว้าคุยกัน
ครับ
ค่ะก็เว้าคุยกันหลายเรื่องนะคะโดยเฉพาะศิลปะวัฒนธรรมทางอีสานบ้านเฮานี่ล่ะไหนๆอาจารย์เฮาก็มาคุยกันเรื่องวันมาฆบูชาเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอาจารย์เว้านิดนึงนะคะเกี่ยวกับวันมาฆะค่ะ
อ๋อ วันมาฆะนี่ก็คือว่าเป็นวันที่
ค่ะ
เป็นวันเพ็ญเนาะเพ็ญ
ค่ะ
15ค่ำเดือน3เอิ้นว่ามาฆบูชาเป็นมื้อที่พระอรหันต์
อื ม
1,250 รูป
ค่ะ
ไปชุมนุมกันโดยที่บ่ได้นัดหมายไปเฝ้าพระพุทธเจ้า
อื
โดยทั้งหมดนี่เป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทาหมายความว่าบวชโดยที่อุปัชฌาย์เป็นพระพุทธเจ้าเป็นพระอุปัชฌาย์ทั้งหมดเลยแล้วก็สำเร็จอรหันต์ทั้งหมดแล้วก็ไปชุมนุมแล้วพระพุทธเจ้าเพิ่นก็
ม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
สวดเพิ่นก็ให้โอวาทปาติโมกข์นะคือประกาศหัวใจพระพุทธศาสนาซึ่งมีอยู่3อย่างคืออย่าเฮ็ดบาปคือละเว้นการทำบาปให้เฮ็ดความดีแล้วก็เฮ็ดจิตใจให้ผ่องใสนี่คือหัวใจพุทธศาสนาคือที่มาของ
ค่ะ อืม อ๋อ
คำว่าวันมาฆบูชาหรือมื้อมาฆบูชาทุกๆวัน
อืม
15ค่ำเดือน3เพ็ญเดือน3
ค่ะ อ๋อนะอาจารย์โดยเฉพาะเด็กน้อยวัยรุ่นรุ่นใหม่นี่เนาะบางเทื่อก็บ่ฮู้คือกันนะคะว่าเอ๊ะวันสำคัญทางพระพุทธศาสนายังเส้นกับเขาวัดทำบุญจักว่าหมายความว่าจังใดจังซี่นะ
ครับ อ๋อก็ไปมีการเวียนเทียนแล้วก็หลักๆก็อย่างที่บอกแล้วคือว่าเป็น
ค่ะ
มื้อที่ ละการเฮ็ดบาปพยายามเฮ็ดบุญว่าซั่นต่อ
อืม ค่ะเฮ็ดบุญหลายๆนะคะ
แล้วก็พึงไผสิไปปล่อยตรงปล่อยปลายหยังก็แฮ่งแต่ดีแต่ว่าอย่าปล่อยใจเขาเจ้าว่าจังซั่น
<laughs> เป็นหยังคือบ่ให้ปล่อยใจค่ะปล่อยใจ
คือปล่อยใจนี่มันสิจิตตกคือบางรายอย่างเงี้ย
อ๋อ
<laughs> ประมาณนั้น
ค่ะ เอาเฮาก็
แล้วก็เจ้าไปเวียนเทียนใส่มาสาวเพ็ญมื้อคืนเนี่ย
อ๋อมื้อคืนนี้นะคะก็มีโอกาสได้ไปแถวอ่อนนุชวัดขจรสิริ
ครับ โอ้ติอันวัดสะพานนี่บ่ได้ไปบ่ปกติสิไปประจำแม่นหรือ
จ้า วัดสะพานนี่ วันที่5วันที่6วันที่7 นี่มีนัดอยู่หันนะคะอาจารย์แต่ว่าต้องขอบอกนิดนึงนะคะเพราะว่ารายการของเฮานี่เป็นรายการสดๆนะคะซึ่งผู้บางคนนี่ก็แบบว่า
อ๋อครับครับ อืม อืม
แขกผู้หลักผู้ใหญ่หลายผู้หลายคนเบิ่งเอ้าปกตินี่เป็นจังใดแน่นอนว่าสั่นคนโหลดคันลาดมาจังใดเนาะสองคนนี่
อ๋อ
<laughs> ค่ะก็ต้องแนะนำตัวกันก่อนสาวเพ็ญผู้ไทยนะคะ
<laughs> ครับ ครับดอยอินทนนท์
จ้าต่อไปกสิมาสร้างความม่วนความซื่นให้กับพี่น้อง4โมงแลงฮอด6โมงแลงมื้อละ2ชั่วโมงค่ะ
ครับ
ค่ะเป็นจังไดอาจารย์รู้สึกตื่นเต้นบ่คะมื้อแรกรู้สึกตื่นเต้นบ่จ้า
ก็บ่ถึงกับเต้นนะแต่ว่าตื่นนิดๆหน่อยๆแต่ว่าถึงจะได้ก็ต้องไปได้อยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวที่เฮามีความ ฮู้แน่บังพอสมควรแม่นบ่ศิลปะวัฒนธรรม
จ้า ค่ะ
การท่องเที่ยวหยังก็ตามที่เป็นวิถีชีวิตของชาวอีสานนี่หมู่เฮาเป็นคนอีสานแท้ๆมันย่อมสิฮู้ อิหยังอยู่แล้ว จั่งแม้แต่ภาษาที่ใช้
แม่น
ส่วนมากรายการอื่นๆเขาเจ้าเว้าภาษากลางหรือภาษาอื่น หมู่เฮานี่ก็มาเว้าลาว เผลอๆต่อไปสิเว้าถึงภาษาส่วย
ค่ะ
ภาษาเขมรอีหยังเจ้าก็เว้าผู้ไทยแม่นบ่ล่ะ
ภาษา อันคือสาวเพชรนี่เป็นสาวผู้ไทยเนาะค่ะคันว่าภาษาผู้ไทย
เอาว่าซั่นก็ว่าไปโลด
อันกับพี่น้องผู้ไทยหลายคู่หลายคนก็อาจสิเบิ่งอยู่จังใดก็สวัสดีพี่น้องผู้ไทยสุคู่สุคนเด้อค่ะเว้าไปแล้วก็ยาวเนาะอาจารย์เนาะอาจารย์ฟังออกบ่ค่ะ
จังผมนี่ก็เป็นส่วยแม่นบ่ล่ะเว้าก็สวัสดีกันนัวเปะแซมซายตรงมาให้ที่จะงัดบืนอะไรอย่างก็เว้าไปจังซี่ก็คือกัน
ค่ะ อันหนูงงเด้อค่ะ
<laughs>
ค่ะแต่ว่าแต่ตอนนี้นะคะมีหลายคนอยู่ดอกเพิ่นบอกว่ามาคุยกันอยู่อาจารย์กับลูกศิษย์นี่มีอีหยังมาฝากมาตอนแหน่หลังจากที่เป็นวัฒนธรรมเว้าถึงประเพณีบ้านเฮาทางภาคอีสานบ้านเฮานี่เว้าจังใดก็บ่จบจักเทื่อ
อ๋อ จ้ะคือจังซี่นอกจากเฮามาคุยกันจังซี่แล้วมันก็ควรสิมีหยังเพื่อผ่อนคลายแหน่บ่แม่นว่าแต่ฟังบ่เฮาเว้าอย่างเดียวบางคนเพิ่นก็บ่ค่อยมักคันบ่ค่อยมักเว้าบ่ค่อยมักฟังหมู่เฮาเว้าก็เอาเพลงมาฟังเอาลำมาฟังแล้วครับมันเป็นศิลปะมันเป็นวัฒนธรรมของภาคแต่เฮาอยู่แล้วมีเพลงหยังแหน่ๆอ้าวสาวเพ็ญว่ามาเบิ่ง
ค่ะ ค่ะ แม่น ค่ะ อุ้ยหลายเพลงค่ะอาจารย์คันสิเว้าไป
มีกลอนมีประมาณกลอนลำนี่ล่ะหลาย
ค่ะต่อไปนี่เดี๋ยวสิไปหาคนแบบล่ำเลืองต่อก่อนน้ำแน่นะคะดังๆเก่าๆใหม่ๆสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะคะ
แม่นถูกต้องเพราะว่าหมู่เฮามักที่สินำเสนอสิ่งเหล่านี้เพื่อให้ถูกใจพ่อแม่พี่น้องซึ่งบางที่นี่บ่ค่อยได้เบิ่งได้เนาะจังลำเรื่องต่อก่อนนี่เขาเจ้าบ่มีเวลาหลายสิมาเปิดให้ฟังแต่หมู่เฮานี่มีเวลาหลายจันทร์ถึงศุกร์2ชั่วโมงนี่โอ้ยพร้อมที่สิเปิดให้ฟังอยู่แล้ว
ค่ะ แม่น ค่ะ แม่น โอ้ มือละ 2 ชั่วโมงนี่อาจารย์ถือว่าได้เสนอนักร้องศิลปินที่พี่น้องชื่นชอบหลายอาจารย์ซี่ดีกว่าไหนๆก็หลายคนเพิ่นก็บอกว่าอยากเสนอความคิดเห็นมาว่าซั่นล่ะอยากให้เฮาเปิดคณะใดแน่อยากให้เปิดศิลปินท่านใดแน่อันนี้ต่อไปนะคะอาจสิมีสายโฟนอินเข้ามาคุยกันกับพี่น้องทางบ้านเลยจังซี่ดีบ่อาจารย์ว่า
อ่ะ อ๋อ ก็คุยอีกมันก็ต้องคุยกันไปแล้วพอคุยกันไปพี่น้องบ่
หามีพี่น้อง จ้าหามีพี่น้องอยากคุยกับอาจารย์อย่างสิปรึกษาหารือเรื่อง
อ๋อ ต่อไปคันสมมุติว่า
ค่ะ
เขาที่เขาทางแล้วกัน
ค่ะ
ช่วงแต่ท้ายรายการเนาะมีการโฟนอินเข้ามาถามไทยอยากคุยเรื่อง นักร้องเรื่องหมอลำเรื่องแต่งเพลงเรื่องแต่งกลอนลำหรือบางที่กันหาไผมีหน่วยการดีนึกอยากเป็นอิหยังแน่ๆก็ปรึกษาหารือได้อยู่ก็สิคุยเป็นตาคุยอยู่มั้งคันหายังนึกอยากคุยคันนั้นบ่คุยก็
ค่ะ อืม จ้ะ ค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะ
คุยกับสาวเพ็ญก็ได้แม่นบ่ล่ะหาอยากเป็นนักจัดรายการอยากเป็นพิธีกรอยากเป็นดีเจเจดีอิหยังก็ว่ากันไป
แม่นั่น ค่ะ โอเจดี ค่ะการรายการของเฮานะคะก็เป็นรายการสบายๆนะคะวัฒนธรรมบันเทิงก็สิมี
ใช่
ความรู้นะคะนิดนึงนะคะโดยเฉพาะวัฒนธรรมอีสานบ้านเฮาหลายคนหลายคนอาจสิแบบว่าเอ๊ะประเพณีเขาพรรษาจังหวัดใดดังๆจังซี่นะคะอาจารย์หรือว่าเอ๊ะประเพณีแห่ปราสาทผึ้งก็ขึ้นฮอดบ้านสาวเพ็ญก็สิมาบอกสู่ฟัง
หลายมันมีหลายอย่างอยู่แล้วเพราะว่า
ค่ะ
อย่างประเทศเฮาภาคอีสานเฮานี่นะครับมันมีหีด12ของ14มีงานมี
ค่ะ
ทุกเดือนอยู่แล้วมีเกี่ยวกับ ภูมิ มีปัญญา มีเกี่ยวกับงาน มีเกี่ยวกับประเพณี มีเกี่ยวกับวัฒนธรรม มีทุกตลอดเวลา
แล้วก็เป็นบางจังหวัดนี่อาจารย์เห็นบอกว่ามีการเว้าผญา มีการเว้าสารพันแข่งกันนำพร้อม
ครับ
เป็นจังไหนเนี่ยอาจารย์ว่าดีบ่
เอ้า มันก็ดีแล้วครับ เพราะว่าผญานี่ สมัยแต่ก่อนผญานี่มันเป็นเฟื่องฟูอยู่ทางภาคอีสานเฮา แต่เดี๋ยวนี้บางทีเด็กน้อยรุ่นลูกรุ่นหลานหมู่เฮาอาจสิได้ยินแน่บ่ได้ยินแน่ อาจสิ
ค่ะ
ฟังแล้วบ่ค่อยเข้าใจ เพราะว่าผญานี่มันเป็นปรัชญา เป็นตรรกะของอีสาน แล้วก็เป็นเปิงบ้านเปิงเมืองสมัยก่อนนี่มีว่าซั่นเถาะ แต่สมัยนี้อาจสิซบเซาไปแน่ แต่คันว่างๆหมู่เฮาคันมาจัดรายการจังซี่ มาเว้าเรื่องซี่ เฮาก็ต้องคุยถึงเรื่องหมู่นี้นำ
อาจารย์ลองยกตัวอย่างเบิ่งดูเจ้า คำว่าผญานี่ หลายคนอาจสิ
มันเป็นคำคล้องจองที่แทรกไว้ด้วยวิถีชีวิต แทรกด้วยคติธรรม แทรกด้วยหยังจังอย่าง เช่นว่า เก้าแม่น้ำ 10 แม่น้ำ